สรุปผลการดำเนินงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพรรณานิคม ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ดังนี้ งานการเรียนรู้ตลอดชีวิต วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพรรณานิคม นำโดยนายกิติพงษ์พรหมทอง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอพรรณานิคม พร้อมด้วยนายปิยะดาบชัย และนางจันทนาเกตแก้ว เจ้าหน้าที่แผนงานเข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำแผนการส่งเสริมการเรียนรู้ของจังหวัดสกลนคร ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อกำหนดแผนงานเชิงกลยุทธ์ ที่กำหนดกรอบการ ทำงานเพื่อยกระดับการศึกษาและทักษะของประชาชน ในทุกช่วงวัย ณ ห้องประชุมโคสิต โฆษณสันติ สำนักงานสกรประจำจังหวัดสกลนคร งานการเรียนรู้ เพื่อคุณวุฒิตามระดับ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพรรณานิคม นำโดย นายกิติพงษ์พรหมทอง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอพรรณานิคมพร้อมด้วย นายปิยดาบชัย ข้าราชการครู คณะบุคลากรครูและเจ้าหน้าที่งานการเรียนรู้ เพื่อคุณวุฒิตามระดับสกรระดับอำเภอพรรณานิคม เข้าร่วมโครงการประชุม เชิงปฏิบัติการการจัดทำข้อมูลสารสนเทศและตรวจไขว้ผลการเรียนเฉลี่ย จี พี เอ พี อาร์ หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางประภาพันธ์ชแสน รองผู้อำนวยการ สำนักงานสกรประจำจังหวัดสกลนครรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสำนักงาน สกรประจำจังหวัดสกลนครเป็นประธานในพิธีเปิด และชี้แจงแนวทางการดำเนินงาน ให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้รับทราบณห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติสำนักงานสกรประจำจังหวัดสกลนคร อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร งานนโยบายงานอื่นๆ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพรรณานิคม นำโดย นายกิติพงษ์พรหมทอง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอพรรณานิคม พร้อมด้วยคณะบุคลากรครู ดำเนินการจัดกิจกรรมเคารพธงชาติหน้าเสาธง ตามนโยบายข้อสั่งการ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ทุกวันจันทร์ของเดือน เพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึกของบุคลากรให้มีความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติ ณ สกรระดับอำเภอพรรณานิคม อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพรรณานิคม นำโดยนายกิติพงษ์พรหมทอง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอพรรณานิคม พร้อมด้วยคณะบุคลากรครูเข้าร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ เนื่องในวันปิยมหาราช ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า ที่ทรงมีต่อ พสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า และเพื่อเทิดพระเกียรติแด่พระองค์ท่าน ที่ทรงมีคุณูปการต่อประเทศชาติอย่างใหญ่หลวง โดยมีนายเย็นยงพรหมสอน นายอำเภอพรรณานิคม เป็นประธานในพิธีณลานพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า หน้าหอประชุม อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพรรณานิคม นำโดยนายกิติพงษ์พรหมทอง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอพรรณานิคม พร้อมด้วยคณะบุคลากรครูเข้าร่วมการประชุมการตรวจราชการและติดตาม ประเมินผลการจัดการศึกษา ของกระทรวงศึกษาธิการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขตตรวจราชการที่ สิบเอ็ด ผ่านระบบ Zoom Meeting ณ สกรระดับอำเภอพรรณานิคม อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกิติพงษ์พรหมทอง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอพรรณานิคม พร้อมด้วยคณะบุคลากรครูร่วมประชุมชี้แจง จุดเน้นการดำเนินงานและขับเคลื่อนงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ Microsoft Teams เพื่อรับทราบแนวทางการดำเนินงานส่งเสริมการเรียนรู้ และนำไปขับเคลื่อนงาน ส่งเสริมการเรียนรู้ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ณ ห้องประชุมสกรระดับอำเภอพรรณานิคม อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร